อยากฟังความเห็นพี่แพรรี่เกี่ยวกับผล ยังไม่ได้ดูเทปทั้งหมดเลยค่ะเสียงลือเสียงเล่าอ้าง เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยก็ย้ำนะคะว่า ทุกคนก็มีสิทธิ์พูดในมุมของตัวเองแต่การพูดมันมีสองอย่างก็คือหนึ่งพูดโดยสิ่งที่มันเป็นความคิดเห็น กับสองพูดโดยสิ่งที่มันเป็นพยานหลักฐานซึ่งมันต่างกันนะคะ การพูดอะไรโดยพื้นฐานของสิ่งที่เป็นพยานหลักฐานก็คือการเอาพยานหลักฐานมาโต้แย้งมาพูด ก็ต้องเอามาแก้ข้อกล่าวหาที่อะไรนะแก้ข้อกล่าวหาที่มีการพูดถึงการอะไร นะคะ กับอีกอันนึงการพูดตามความคิดเห็นก็ใช้ความคิดอย่างเดียวว่า ผมทำแบบนี้เพราะแบบนี้ผมทำแบบนี้เพราะอันนั้น ซึ่งถ้าในความรู้สึกของดิฉันอันหลังก็จะมีน้ำหนักน้อยนิดนึง แต่ก็นั่นแหละอย่างน้อยคนเราก็ได้พื้นที่ในการชี้แจง นะก็ แล้วก็มีบางประเด็นที่ไม่พูดด้วย โบกมือ bye bye โบกมือ bye bye ไม่พูดประเด็นนี้ไม่พูดได้รถมาจากจุดๆจริงไหมไม่พูด <laughs> ไม่พูดประเด็นนี้ก็ดีถือว่าเขาก็มีความที่แบบว่าระมัดระวังในการพูดอยู่ นะคะทุกคนค่ะรายการโหนกระแส นะจ๊ะแต่พี่หนุ่มก็โหดร้ายมากนะเปิดรายการมาก็ถาม คำถามว่าได้ดูบ้างไหมรายการโหนกระแส นะพี่หมอบีเขาก็บอกเขาก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับไม่ค่อยได้ดูพยายามจะไม่ดู <laughs> พี่หนุ่มก็บอกว่าดูเถอะเดี๋ยวจะไม่ได้ดูนะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เจ็บแสบอยู่นะแต่ความหมายอะไรก็ไม่รู้ อ่ะก็มีเรื่องให้ เราต้องติดตามกันนะเราจะเรื่องลุงพลก็เรื่องหนึ่งนะ เรื่องลุงพลก็เรื่องหนึ่งใครตามเรื่องลุงพลบ้างวันนี้ก็ศาลอุทธรณ์ ก็พิพากษายืนไม่ใช่พิพากษายืนสิ เปลี่ยนคำพิพากษานะคะเพิ่มโทษจำคุกใช่ไหมคะถ้าจำไม่ผิดนะคะขอโทษด้วย ถ้าจะไม่ผิดก็เพิ่มโทษจำคุกลุงพล ลุงพลก็น่าจะยื่นฎีกา นะแล้วก็ยื่น ปล่อยตัวชั่วคราวแต่ว่าน่าจะทำเรื่องไม่ทันหรือ ที่อ่านจากข่าวก็คือศาลชั้นต้นต้องส่งให้ศาลฎีกาพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวไหมระหว่างการสู้คดีนะตอนนี้ลุงพลก็ เข้าเรือนจำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องรอเรื่องทำการประกันตัวกันต่อไป รอว่าศาลฎีกาจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไรนะ ซึ่งก็ต้องดูนะคะนะนั่นแหละ ก็ติดตามกันไปค่ะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ โอ้โห เรื่องนี้มันสะท้อนอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะเคสลุงพลน่ะลุงพลถูกสร้างให้เป็นพระเอกโดยสื่อ แต่มันเป็นเรื่องในอดีตแล้วอย่าไปพูดเลย อย่าไปพูดเลย เพราะว่าทุกคนก็มีโอกาสที่จะเข้าใจผิดได้ แต่ว่านั่นแหละมันก็เป็นเรื่องของบทเรียนอ่ะนะช่วงเวลาหนึ่งลุงพลเคยกลายเป็นพระเอกของสตอรี่กกอกของสตอรี่กกอกจนคนจะไปทำหนังทำอะไรกัน <laughs> ไปเรื่อยเนาะไปถึงขนาดนั้นนะมีการโชว์ตรงโชว์ตัวเดินแบบร้องเพลงซินทรงซินแสซินทรงซินแสก็ออกมาโหนฉ่ำซินทรงซินแสก็ออกมาโหนฉ่ำมาทำนายฉ่ำนะคะ <laughs> ใบหน้ามีคนทำแสอ่ะเดี๋ยวนะทำนายใบหน้าลุงพลมีคนทำนายนะคะอันนี้ดิฉันยังไม่ได้บอกว่าลุงพลผิดหรือถูกนะคะแต่ว่าดิฉันพูดตามที่ศาลอุทธรณ์ท่านพิพากษานะคะมีคนเดี๋ยวดูก่อนทำนายใบหน้าลุงพลนะนี่เนี่ยนะคะโดยอาจารย์ท่านหนึ่งไม่ต้องไปพูดถึงชื่อท่านแล้วกันนะคะเขาอ้างเรื่องนรลักษศาสตร์นะคะใบหน้านะคะใบหูใหญ่ใบหูใหญ่เห็นเอ็นชัดเป็นคนมีชื่อเสียง <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนใบหูใหญ่เห็นเอ็นชัดก็เข้าหลักอยู่นะเห็นเอ็นชัดอยู่ใบหูใหญ่เห็นเอ็นชัดนะคะนี่ใบหูใหญ่เห็นเอ็นชัดเขาบอกว่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงหูตรงอยู่นะ <laughs> นะคะนะคะอ่ะนี่นะคะนะคะแล้วก็ริมฝีปากเป็นกระจับริมฝีปากเป็นกระจับไหมมีความมั่นคงค่ะต้องไปทำไหมริมฝีปากเป็นกระจับจะมีความมั่นคง <laughs> ริมฝีปากเป็นกระจับมีความมั่นคงนะคะริมฝีปากเป็นกระจับจะมีความมั่นคงนะคะรูปหน้าทรงธาตุม้าทรงธาตุน้ำยังไงวะรูปหน้าทรงธาตุน้ำอันนี้น่าจะไม่เข้าดิฉันแล้วแหละนะคะเขาบอกสามารถปรับตัวได้ทุกสถานการณ์และมีไฝที่แก้มซ้ายใครมีไฝไหมมีไฝที่แก้มซ้ายนะคะก็จะเป็นคนที่มีโชคลาภ อันนี้มีคนเคยทำนายใบหน้าของลุงพลไว้นะคะ สรุปคือมีแต่ส่วนดีหมดเลยตายห่าละ แล้วทำไมมันออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ ใช้น้ำมันใหม่ค่ะคุณอาร์ตกดตะกร้าได้เลย แล้วทำไมมันออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ ทุกคนกดตะกร้าอุ้ยสี่บ้านแล้วกลับขอบพระคุณค่ะสี่บ้านแล้วขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ ที่มีคนเคยทำนาย แต่ไม่บอกว่าใครเป็นคนทำนายนะคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติกันนะคะ นะคะสำหรับช่วงที่นายชัยพล วิภาหรือลุงพลกำลังโด่งดังเป็นที่รักตอนนั้นนะคะ อันนี้ข่าวเมื่อปี อะไรเนี่ย 63หรอโหนานแล้วนะเนี่ย นานแล้วนะหลายปีแล้วนะ64ค่ะ64อันนี้เป็นข่าวเมื่อปี64นะคะ วันที่5มิถุนายนนะคะ เครดิตก็ช่องอมรินทร์นะคะ ก็เคยได้อันนี้ไว้นะ สินแสจุดๆนะคะ ใช้นามสมมุติแล้วกันนะคะ สินแสเอแจงดราม่าทายลุงพลคนจริง แค่อดีตอ้าวเอาวันนี้ทายใหม่เหรอ ชี้หงอเฮงเปลี่ยนดวงทุกยาวเอา <laughs> ทำไมชินแสทำแบบนี้ล่ะอ้าวทำไมชินแสทำแบบนี้ล่ะอ้าวชินแสบอก แจงดราม่าที่เคยดราม่าไว้นะ ที่เคยทายลุงพลว่าเป็นคนจริงเป็นเรื่องของอดีตค่ะ เพราะว่าตอนนี้โง่เฮงเปลี่ยนแล้ว ดวงทุกยาวนาน <laughs> ชินแสทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ชินแสทำไมทำอย่างนี้ล่ะ นะนะงงนะคะชินแสก็เปลี่ยนเร็ว อุ้ยขอบคุณค่ะ6บ้านแล้ว แม่ขอบคุณค่ะอาปากดตะกร้าปาไป 1,300 ท่านกดตะกร้านะคะ ขอบคุณค่ะกวนมีทอดมีเทเฉยซินแสเทนะคะซินแสบอกว่าตอนที่น่าจะเป็นศาลน่าจะมีคำศาลชั้นต้นน่าจะมีคำพิพากษาอะไรนะคะ ก็เลยนักข่าวน่าจะไปสัมภาษณ์ว่าตอนนี้ยังมีความเห็นยังไงเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ดวงตกเพราะลุงพลสร้างพญานาคอยู่ในเขตบ้านตัวเอง ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะลุงพลเกิดปีมะโรงตามหลักโหราศาสตร์จีน ปีมะโรงไม่ถูกกับมังกรและพญานาคเอ้าไปโทษพญานาคอีก ไปโทษพญานาค ไปโทษว่าที่ลุงพลติดคุกเป็นเพราะสร้างพญานาคไว้ในบ้าน ก็คำทำนายมันมาแบบนี้ทุกคน